นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัวกับกังหันลม กาลครั้งหนึ่ง มีลูกหมูสามพี่น้องอาศัยอยู่ในทุ่งกว้างสีเขียว ทุกวันพวกเขาจะสนุกสนานไปกับการวิ่งเล่นรอบๆสนามหญ้าใกล้บ้าน ลูกหมูทั้งสามตัวรักกันเป็นที่สุด พวกเขาชอบช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง ทั้งสามมีนิสัยร่าเริง สนุกสนาน ชอบเล่นของเล่น และขี้สงสัยกับสิ่งใหม่ๆที่ได้พบเจอในทุกวัน วันหนึ่ง ทั้งสามเดินเล่นออกไปไกลจากหมู่บ้าน ในระหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หมูคนพี่ก็หันไปเห็นสิ่งแปลกตาตั้งตระหง่านกลางทุ่ง กังหันยักษ์ ใบพัดของกังหันนั้นสูงใหญ่ มันหมุนช้าๆ ส่งเสียงวู วูหมูคนพี่ร้องขึ้นว่า โอ้โห ของเล่นอะไรหมุนได้ใหญ่ขนาดนี้นะ ใครเป็นคนหมุนกันแน่ หมูคนกลางร้องต่อว่า นั่นสิ ไม่มีเชือกผูกติดที่ใบพัด ไม่มีคนดึงใบพัดด้วย หมูคนน้องกล่าวอีกว่า อาจจะมีใครซ่อนอยู่ข้างใน คอยหมุนใบพัดก็ได้นะ โดยความขี้สงสัย ทั้งสามพี่น้องจึงตกลงกันว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าใบพัดหมุนได้อย่างไร ทั้งสามเริ่มการสืบค้นโดยการที่หมูคนพี่เอาหูแนบไปที่กังหัน เงียบจังเลย ไม่มีเสียงใครคุยอยู่ข้างในเลยนะ เขาอธิบายสถานการณ์ ไม่มีเสียงแต่ก็อาจจะมีคนอยู่ด้านในนะ เพียงแต่เขาไม่ได้พูด หมูคนกลางตอบพลางหยิบบันไดมาปีนขึ้นไปดู แต่เขาก็พบกับความว่างเปล่า ด้านในไม่มีใครเลย ทั้งสามเริ่มเกาหัวสงสัยว่าใบพัดหมุนได้อย่างไร ทันใดนั้น ใบพัดของกังหันก็หยุดหมุน เอ๊ะ ทำไมใบพัดหยุดหมุนแล้วล่ะ นั่นสิ เมื่อกี้ยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลย เรามาลองรวมแรงกันหมุนใบพัดดูเถอะ หมูตัวน้องเสนอขึ้น ทั้งสามตกลงและออกแรงดันใบพัด ใบพัดขยับเล็กน้อยตามแรงดันของสามพี่น้อง แต่เมื่อทั้งสามหยุดออกแรง ใบพัดก็หยุดลง เราหมุนไม่ไหวหรอก ใบพัดนี้ใหญ่เกินไปสำหรับเรา ในขณะที่ทั้งสามยังสงสัยอยู่นั้น ลมเย็นๆก็พัดมา ฮู้ ฮู้ ใบพัดกังหันหมุนแรงขึ้นทันที ลูกหมูสามตัวอ้าปากค้าง หมูคนพี่ตะโกนว่า ใบพัดหมุนเองเลย ไม่มีใครแตะต้องเลย หมูคนกลางเริ่มคิดตามว่า หรือว่าสิ่งที่ทำให้กังหันหมุนก็คือ ลมนี่เอง หมูคนเล็กพยักหน้าเห็นด้วยว่า ใช่แล้ว กังหันลมไม่ต้องมีคนหมุน เพราะใช้พลังของธรรมชาตินี่เอง พลังลมนี่สุดยอดไปเลยจริง ๆ หมูคนพี่กล่าวเสริม ลูกหมูทั้งสามพี่น้องก็เข้าใจทันทีว่า กังหันลมนั้นหมุนได้ด้วยพลังของลม ซึ่งเราอาจมองไม่เห็น แต่ลมสามารถให้พลังงานมากมาย ทั้งสามลมประดิษฐ์กังหันลมจิ๋วเล่นเอง พวกเขาทำให้กังหันลมหมุนได้ด้วยพลังลมจากธรรมชาติ แปลว่า ของบางอย่างถึงเราจะไม่เห็นแต่ก็มีจริงใช่ไหม หมูคนพี่ถามขึ้น ใช่ เหมือนลมที่มองไม่เห็น แต่สามารถทำให้กังหันหมุนได้ หมูคนกลางตอบ และเหมือนกำลังใจที่ถึงจะมองไม่เห็น แต่ก็ทำให้หัวใจเราเข้มแข็งขึ้น หมูคนน้องเสริมต่อไป ลูกหมูทั้งสามหัวเราะด้วยความสุข พวกเขาได้ของเล่นใหม่อีกอย่างหนึ่งแล้วล่ะ